สวัสดีค่ะพี่พี่ FC วันนี้ น้องมาริน เลี้ยงน้องนะคะ แล้วก็จะพาน้องไปเที่ยวสวนสัตว์ที่อยุธยาด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เตะเลยครับ เตะเลย ใช่ไหมนี่
นอนแบบนี้เหมียนนอนดีกว่า อาจารย์จีแบบนี้เหมียนนอนดีกว่า
อ่ะลองดูค่ะ
น้องมาคินถามว่าพี่มารินห่ออะไรครับ
เอาให้ให้พี่กระต่ายเล่นบ้างเหรอ เฮ้ยตอนนี้เสียงดังนะ
อ้าว น้องมารินมาเล่นของน้องมาคินซะแล้วค่ะ ขอบคุณพี่พี่ FC ที่เข้ามาชมน้องมารินและน้องมาคินนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย